ข้อยี่สิบเจ็ดก็บอกว่าเมื่อนำสารละลายสีส้ม เอ่อ เมทัลไนเตรต M อาจจะเป็นเมทัล ความเข้มข้น สอง โมลต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มาผสมกับโซเดียมคลอไรด์ ความเข้มข้น สองจุดห้า โมลต่อลิตร ปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตร จะเกิดตะกอน สีเหลืองของ เอ็ม ซี แอล ห้อย N ในสารละลายไม่มีสีที่มีความเข้มข้น ซี แอล ลบเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร โดยมีสมการไอออนิกสุทธิต่อ ไปนี้ เราถามว่าข้อใดเป็นสูตร empirical ของ เอ็ม ซี แอล เอ็น สูตร empirical ก็คือสูตรอย่างง่าย เราจะหายังไง ถ้าดูจากข้อนี้แล้วเนี่ย มันก็เป็นปริมาณสาร แล้วเอาไปโยงเข้าหาสูตร empirical เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะตั้งอย่างนี้เลย ก็คือ ตั้งสมการที่เขาให้เลยครับ แล้วก็ตั้งมีใช้ เหลือ หน่วยที่ใช้ก็ ใช้เป็นหน่วย โมลก็ได้ มิลลิโมลก็ได้ แต่พี่จะใช้เป็นหน่วยมิลลิโมลแล้วกัน จะได้คิดเลขง่ายๆเฉยๆ เพราะเนี่ยถ้าน้องเอาความเข้มข้นในหน่วย สอง โมลต่อลิตร มาคูณปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มันก็จะออกมาเป็น สองร้อย มิลลิโมล มาผสมกับโซเดียมคลอไรด์ที่ มีความเข้มข้น สองจุดห้า โมลต่อลิตร คูณกับปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตร แปลว่ามิลลิโมลของมันก็คือ หนึ่งพัน มิลลิโมลของโซเดียมคลอไรด์นะคือ หนึ่งพัน แต่เนื่องจากว่าตัวที่น้องมาคิดอะน้องมาคิดแค่คลอไรด์ไอออน แต่ก็อย่าลืมว่าอ่ะก็นี่ไงโซเดียมโซเดียมโซเดียมคลอไรด์มันแตกตัวให้โซเดียมบวกกับคลอไรด์ไอออนใช่ไหม มันแตกตัวเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นถ้าเริ่มต้นน่ะน้องมีมิลลิโมลหรือมีโมลของโซเดียมคลอไรด์เท่าไหร่ มันก็จะให้มิลลิโมลหรือ โมลของคลอไรด์ไอออนเท่ากัน เนื่องจากว่า มันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง คลอไรด์ไอออนก็เลยจะเป็น หนึ่งพัน มิลลิโมล ใครใช้หน่วยโมลมาก็จะเป็นหนึ่ง ไปยังไงต่อ ถ้าสารมันยังไม่ผสมกัน แน่นอนว่า เอ็ม ซี แอล เอ็น ตอนแรกมันต้องเป็นศูนย์ และโจทย์บอกต่อว่า จะเกิดตะกอน เอ็ม ซี แอล เอ็น ใช่ไหม ซึ่งเขาไม่ได้บอกปริมาณมาว่ามีเท่าไหร่ แต่เขาบอกมาว่าในสารละลายไม่มีสีมีความเข้มข้นของ ซี แอล ลบ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร ความเข้มข้นของ ซี แอล ลบมาจากไหน ไม่ได้มาจาก เอ็ม ซี แอล เอ็น แน่นอน เนื่องจากมันเป็นตะกอนแล้ว ถ้าพี่วาดภาพให้น้องดูนะ คือตอนหลังของน้องเนี่ย มันอาจจะมีตะกอนเกิดขึ้น เป็นไอ้ก้อนดำๆนี่ แล้วมีตะกอนเกิดขึ้นขึ้นมา อยู่ในสารละลาย มันภาพตอนหลังมันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่ามีตะกอนเกิดขึ้นขึ้นมาแล้วสารละลายของน้องไม่มีเลยนะ แห้งเลยเงี้ยก็ไม่ใช่ มันจะมีสารละลายอยู่ ซึ่งสารละลายตัวเนี้ย มันมีไอออน ซี แอล ลบอยู่ มาถามว่าสารละลายตัวนี้มันคืออะไร มันก็มาจากอันนี้แหละครับ ซี แอล ลบที่ยังเหลือจากการทำปฏิกิริยา เหลือเท่าไหร่ เขาบอกมาว่า ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร อันนี้คือความเข้มข้นของ ซี แอล ลบ เหลืออยู่ ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร มันให้มาในหน่วยโมลาร์ แล้วถ้าน้องอยากจะเอาไปแทนในตาราง น้องก็อาจจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปมิลลิโมล แล้วทำยังไงพี่ น้องก็ต้องเอาไปคูณกับปริมาตร แล้วปริมาตรตอนหลังเป็นเท่าไหร่ครับ ปริมาตรตอนหลังมันจะเป็นหนึ่งร้อยบวกสี่ร้อยครับ เพราะว่าน้องเอาตัวเมทัลไนเตรตเมทัลโลหะมาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วมาผสมกับโซเดียมคลอไรด์สี่ร้อยมิลลิลิตรเนาะ เพราะฉะนั้นปริมาตรตอนหลังมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยบวกสี่ร้อยก็คือห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วหน่วยลิตรกับลิตรมันจะตัดกัน น้องก็เลยออกมาเป็นมิลลิโมล ศูนย์จุดสี่ คูณห้าร้อย มันก็จะออกมาเป็นสองร้อยมิลลิโมลนั่นเอง อันนี้ก็คือปริมาณของคลอไรด์ไอออนที่เหลืออยู่จากการทำปฏิกิริยา เหลือเท่าไหร่ เหลือสองร้อยแปลว่าใช้ก็จะใช้ไปแปดร้อยนะแล้วก็ถ้าปฏิกิริยามันทำกันสมบูรณ์เนี่ย ก็แปลว่า M บวกมันก็ต้องหมดเหลือศูนย์ แล้วแปลว่า M บวกเนี่ยมันจะใช้ไปสองร้อยแล้วเวลาใช้หรือเวลาเปลี่ยนไปนะครับ มันจะอิงกันตามเลขดุล เพราะฉะนั้นถ้าเนี่ยน้องจะเห็นว่า M มันถูกใช้ไปสองร้อยใช่ไหม แล้วคลอไรด์ไอออนถูกใช้ไปแปดร้อย อัตราส่วนมันเป็นเท่าไหร่ มันเป็นหนึ่งต่อสี่ ดังนั้นเลขดุลมันก็เลยเป็นหนึ่งต่อสี่ ซึ่งเลขดุล สี่ ของคลอไรด์ไอออนเนี่ยมันคือค่า n พอดี ดังนั้นสูตร empirical ของน้องอ่ะมันเป็น M C L ห้อย n เนื่องจากน้องรู้แล้วว่า n เท่ากับ สี่ สูตรของน้องก็เลยเป็น M C L สี่ เป็นคำตอบ